สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูที่ดินที่คลองห้าลำลูกกาตะวันออกนะคะ ถนนข้างหน้าเรานี้คือเส้นคลองห้าลำลูกกาตะวันออกค่ะ จากถนนลำลูกกาเข้ามาถึงที่ดินประมาณหกกิโลเมตรค่ะ ที่ดินจะเข้าไปในซอยนี้ค่ะ จากปากซอยถึงที่ดินประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ที่ดินอยู่ติดถนนซอยนี้ค่ะ ภายในซอยเส้นนี้ไม่เปลี่ยวนะคะ มีเพื่อนบ้าน บ้านคน ระหว่างทางนะคะ และไฟฟ้าประปาถึงนะคะ ถึงที่ดินแล้วนะคะ ที่ดินอยู่ด้านขวามือค่ะ ที่ดินสองไร่สองงานสิบสองตารางวานะคะ ที่ดินกว้างประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ลึกประมาณสามสิบห้าเมตรค่ะ จากจุดมาร์คสีแดงนี้นะคะ ลึกลงไปสามสิบห้าเมตร ถึงประมาณพุ่มไม้ด้านหน้านะคะ ที่ดินติดถนนสามารถเข้าออกได้สองทางนะคะ ทางแรกก็คือที่เราวิ่งมาคลองห้าตะวันออกลำลูกกานะคะ เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตรถึงที่ดิน และอีกทางก็คือข้างหน้าเราเนี่ยเลียบด่วนลำลูกกานะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูที่ดินฝั่งโน้นนะคะ ระดับที่ดินกับถนนไม่สูงมากนะคะ ถ้าถมดินก็ถมไม่เยอะค่ะ ราคาถมที่ดินจะถูกหรือแพง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถมกี่เมตร ลึกเท่าไหร่ และแปลงที่ดินเราใกล้แหล่งขายที่ดินไหม โดยเฉลี่ยแล้วโซนนี้นะคะ ถ้าถมหนึ่งเมตร จะตกอยู่ไร่ละประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทต่อไร่นะคะที่ดินหน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ถึงจุดมาร์คสีแดงตรงนี้นะคะ ส่วนถนนข้างหน้าเรานี้ออกถนนเลียบด่วนลำลูกกาได้เลยค่ะ ค่ะ ที่ดินอีกฝั่ง หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ลึก สามสิบห้าเมตร ระดับที่ดินก็เกือบเสมอถนนนะคะถ้าถมนี่ก็อาจจะถมประมาณสัก ห้าสิบเซน อาจจะไม่ต้องถึงเมตรหนึ่งก็ได้ค่ะ รอบๆที่ดิน ทางนี้ก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไฟฟ้าประปาถึงนะคะ ที่ดินลึก สามสิบห้า เมตร ประมาณถึงที่นาด้านหน้าค่ะ